สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับซากุยครับ วินซิ่งสลิงทองคำ พาพี่น้องมาเอิ่นเที่ยวเมืองโกสุมครับ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มาลากรถครับพี่น้อง รถน้ำท่วมครับผม ขับมาครับ ติดลมครับทีนี้น้ำท่วมผมมาติดลมครับ ได้ติดต่อทีมงานสร้างอุ้ยครับ มาเบิ่งให้ครับผม ทางด้านนี้ครับผมเดี๋ยวน้ำใหม่ยุค่าครับ สร้างตอง สร้างบ้อยครับปลาเสครับผม ทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำครับผม จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด อย่าลืมนะครับเด้อ ติดลมตกสาตกคลองสร้างอุ่ยซอยใดครับผม ทีมงานกะได้ลำเลียงมาอยู่ค่าเข้ามาเลยครับผม นี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้อง ออกจากบ้านแต่ตีสามครับกำลังหอดครับผม มาหอดก็ลุยงานเลยครับผม ลุยงานเลย ทางนี้ก็ฝาสีครับผม ประธานใหญ่ครับผม รถแมคโครล้อยาง ติดลมครับพี่น้อง กลางน้ำเลยครับผม น้ำเลิกบ่พ่อ น้ำเลิกบ่ครับ ถ่วมมาได้ยักมือเลยพ่อ นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องครับ น้ำท่วมละ การสัญจรไปมากอะยากลำบากครับผม ต้องใส่เรือเป็นพาหนะครับผม ครับบรรยากาศนะพี่น้องเนอะ บรรยากาศโดยรวมครับผม ลึกลึกป่ะบอย บอยลึกป่ะ ทั้งข้างทางบ่นั่น ไอ้หลุมอยู่ใส่เอ มันเป็นคลองบ่
เดี๋ยวเอาคนไปเอาเหล็กมาก่อน เดี๋ยวพ่อเขามาก็ได้ เดี๋ยวคนไปเอาเหล็กมาก่อน เดี๋ยวเอาเอาเหล็กเอาเหล็กมาลงก่อนจอดไว้ก่อนก็ได้ จะเข้า
ผาหนาป้าผาหนา เอาขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสร้างอุ๋ยลงมือปฏิบัติหน้าที่ก่อนครับผมสวัสดีครับ